สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งพามากินข้าวพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะมากินข้าวเช้านำกันเบิดสุขุสุคนมีหยังแน่พี่น้องนี่ แจ่วหน่อไม้ส้มพี่น้องแจ่วหน่อไม้ส้ม นี่หลายอย่างมีปิ้งปลาดุกแน่ปิ้งไส้อั่วปิ้งซี้นแน่พี่น้อง ทีนี้กะแกงบักมี่พี่น้องแกงบักมี่ แกงบักมี่ใส่กระดูกหมู แล้วผักกับเอากะมี นี่บักเขือ บักเขือพี่น้องบักเขือกับบักแตง อาหารบ้านๆคือเก่าแล้วพี่น้องสไตล์สาวรุ่งกินง่ายๆขาดบ่ได้กองข้าวกองใหญ่ๆเอาผ้าห้องคือเก่าพี่น้องมากินข้าวนำกันเบิดสุขุสุคนฟังไทย ต่างประเทศต่างแดนพี่น้อง อาหารบ้านๆคือเก่า กินง่ายๆสไตล์สาวรุ่ง อืม ซุปยังไม่สมพี่น้อง บักเขือนัวละคำละคำ เป็นหวัดหน่อยหนึ่งพี่น้อง บักเขือก็พอดีหน่วยละคำเลยพี่น้อง แกงบักมี่ใส่กระดูกหมู ฝนก็สิเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนหลายช่วง แดดร้อน อากาศร้อนแล้วสวยมาร้อนหลายพี่น้องอะ ออกจากเฮือนบ่อยากออกจากเฮือนเลย เป็นจังไดเนาะพี่น้องฝั่งไทย น้ำท่วมบกแล้วบ่พี่น้อง บ่าวน้อยสาวรุ่งเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง บ้านบ่าวน้อยก็บ่ตกหลายมื้อละฮ้อนหลาย บ่ได้ติบ่พายุ มันก็เป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะ บ่ได้ไปไสแล้วอยู่ตัวเรือนฮ้อนหลาย ปิ้งปลาดุกปลาดุกนาพี่น้อง มันแซ่บ ปลาดุกนานี่แซ่บ อันชิ้นแดดเดียว ชิ้นควายแดดเดียวพี่น้อง แซ่บเบิดทุกอย่าง อาหารแบบบ้านๆสุดยอดเลยพี่น้อง แต่สรุ่งก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง กินได้หน่อยเดียวเท่านั้นแหละ สรุ่งกะขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่งเอาไปพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ